สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับวันนี้เรามีบอนสีเยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่เห็นไหมครับอันนี้ที่เห็นอยู่นี่คือยังไม่ได้เอามาปลูกเลยนะครับนี่เห็นไหมครับเอาละครับวันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมใน EP กันเลยครับเราเปิดกันด้วยต้นนี้เลยนะครับบอนสีต้นนี้มีชื่อว่าร่ำรวยนะครับกระถาง4นิ้วสวยๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้แค่เขาไม่ค่อยได้โดนแดดเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าโดนแดดนี่จะ แดงสวยมากเลยครับเอาชื่อมงคลแบบนี้ร่ำรวยเปิดโปรโมชั่นเช้าวันนี้ให้นะครับต้นนี้เอาไปเลยนะครับในราคาพิเศษเพียง60 บาทนะครับบอนสีร่ำรวยครับนะครับเป็นลูกไม้นะครับนี่ตัวนี้เป็นลูกไม้นะครับสวยมากๆเลยนะครับนี่ว้าวมีด่างเหลืองด้วยนะครับเอ้าใครสนใจนะครับลูกไม้ต้นนี้นะครับเปิดโปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับนี่
บอนสีต้นนี้
สวยๆแบบนี้ราคาแบ่งปันเนาะเช้าๆแบบนี้นะครับเอาไปในราคาพิเศษเพียง90 บาทเท่านั้นเองครับต้นนี้นะครับนี่เป็นไม้แยกหน่อนะครับชื่อว่ากระบี่จันทานะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับใครชอบบอนใบหอกแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม นี่งามมากๆเลยนะครับเขามีแข้งด้วยนะครับนี่แต่ว่าต้นนี้นะครับจัดให้ในราคาโปรพิเศษเลยนะครับ กระบี่จันทานี่เอาพิเศษเลยไม้หน่อนะ เอาไวๆเลยนะ250 บาทเท่านั้นเองครับมีชื่อว่าปักษาพนาวันนะครับว้าวสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่
ต้นนี้นะครับ
งามมากๆเลยนะครับนี่จัดให้เช้าวันนี้นะครับในราคา ไซส์ใหญ่นะครับต้นนี้เอาไปเพียงแค่70 บาทก็พอครับต้นนี้นะครับเป็นณเมืองนนท์นะครับตัวนี้ไซส์ใหญ่นะครับมีหัวนะครับนี่เห็นไหมครับต้นนี้ถ้าใครจะเอา ส่งแบบห่อตุ้มเนาะ ห่อตุ้มต้นนี้ณเมืองนนท์หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ผมส่งแบบห่อตุ้มให้เนาะในราคานะครับฟังดีๆนะครับห่อตุ้มอูไซส์ใหญ่นะครับมีหัวไปผ่าได้เลยอ่ะ มีหัว ไซส์ใหญ่ห่อตุ้มราคาพิเศษฟังดีนะครับ120 บาทเท่านั้นเองครับอย่าลืมนะครับว่า EP นี้ค่าส่งเหมา60 บาทนะครับปลายทาง20 บาทเช่นเดิมนะครับ ต้นนี้ก็เป็นณเมืองนนท์ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะครับเป็นไซส์พร้อมผ่าเลยนะครับนี่เห็นไหมครับกระถางอยู่ในกระถาง8นิ้วเลยนะครับเอาผมส่งแบบห่อตุ้มให้เหมือนกันต้นนี้นะเมืองนนท์แผงนะครับตัวนี้แผงส้มออก อมเหลืองๆด้วยนะครับเอาจัดให้พิเศษเหมือนกันนะครับต้นนี้ส่งห่อตุ้มนะไปพร้อมผ่าเลยนะครับต้นนี้ลดให้เหลือ110 บาทครับ โอ้ต้นนี้นะครับเป็นบอนสีที่สวยมากๆเลยนะครับออกแดงๆอย่างเงี้ยนะครับนี่ใครสนใจต้นนี้เป็นลูกไม้นะลูกไม้ยกสิทธิ์นะครับฟังดีๆนะครับลูกไม้ยกสิทธิ์ต้นนี้สวยมากนะครับผมส่งให้ทั้งกระถางนะเพราะว่าฟอร์มเขากำลังสวยเลยนะครับนี่ดูความสวยของเขาก่อนนะครับ180 บาทเอ้าลูกไม้ยกสิทธิ์สวยๆแบบนี้ดูความสวยของเขาก่อนนะครับนี่ ใบแข็งแรงนอกตู้ด้วยนะครับเป็นบอนนอกตู้ด้วยนะครับเอ้าใครสนใจต้นนี้180 บาทเท่านั้นเองครับ ต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับนี่สวยมากๆเลยนะครับอันนี้เขาจะเป็นสีออกโอรสนะครับส่วนใบนี้ออกเหลืองนะครับนี่อันนี้ใบเขียวนะครับก็ถ้ามีเขียวนี่ก็โตไวแน่นอนลูกไม้ต้นนี้นะครับใครสนใจผมแบ่งในราคาพิเศษเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม หน้าเขาไม่ซ้ำเลยนะเนี่ยเอาลูกไม้ต้นนี้ผมแบ่งอยู่ในราคาพิเศษเลยนะครับส่งทั้งกระถางนะครับในราคาเพียงแค่180 บาทเท่านั้นเองครับดูสีแบบนี้ก่อนเม็ดสวยมากเลยนะครับเอาใครสนใจทักมาได้เลยนะครับโปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับต้นนี้เป็นลูกไม้ด่างอาจารย์ปอนะครับนี่และต้นนี้นะครับก็เป็นลูกไม้สวยมากเลยนะครับเอาโปรพิเศษเช้าวันนี้เนาะ คู่นี้นะครับ เอาไปเลยนะครับเอาให้ไวนะครับ175 บาทครับต้นนี้นะครับชื่อว่าพรเจ้าสัวนะครับด่างๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ จัดให้พิเศษเลยนะครับอันนี้ส่งทั้งกระถางนะไซส์กำลังสวยเลยนะครับนี่แต่ว่าจัดโปรพิเศษตัวนี้นี่ให้เลยพรเจ้าสัวตัวนี้เอาไปเพียงแค่ราคา70 บาทก็พอครับไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ70 บาทครับ ต้นนี้นะครับมีชื่อว่าพรรณดาวนะครับพรรณดาวสวยๆนอกตู้แบบนี้นะครับนี่เป็นบอนนอกตู้นะครับพรรณดาวนะครับผมส่งให้ทั้งกระถางนะครับกระถางไซส์6นิ้วเลยนะครับนี่ต้นนี้เอาไปในราคาพิเศษนะครับพรรณดาวนะครับ120 บาทเท่านั้นเองครับเอาละครับสำหรับ EP นี้นะครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ เอากี่ต้นก็ได้นะครับเนื่องจากอย่างนี้ครับตู้ <laughs> เราจะเต็มแล้วนะครับแล้วก็นู่นคุณกวางเขากำลังปลูกอยู่นะครับนู่นกำลังไล่ปลูกนะครับแต่ว่าผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับ FC สวนคุณกวาง Channel นะครับในตู้นี้นะครับตู้นี้นะครับดูดีๆนะครับนี่ ผมมีโปรโมชั่นแบบล้างรากให้ต้นละ15 บาทเอา ล้างรากต้นละ15 บาทแบบสุ่มไม่ซ้ำชื่อกันเลยเอาจัดให้แบบนี้นะครับเอากี่ต้นก็ได้นะครับอย่าลืมนะครับว่ามีค่าส่งเหมา60 บาทปลายทาง20 บาทนะครับเอากี่ต้นก็ได้ ล้างรากต้นละ15 บาทนี้ตู้นี้เลยรับรอง นี่นะครับใครสนใจกล่องสุ่มแบบเดิมนะครับแบบล้างรากนะครับเอากี่ต้นก็ได้จัดมาเลยครับสวนคุณกวาง Channel จัดให้คุณเช้าวันนี้นะครับสำหรับ EP นี้ต้องลาไปแล้วนะครับฝากติดตามกดไลค์ Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยเพื่อเราจะได้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันให้กับ FC ทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับโปรโมชั่นทิ้งท้ายวันนี้พิเศษอีกแล้วนะครับล้างรากต้นละ15 บาทสุ่มนะครับสุ่มให้เอากี่ต้นก็ได้ไม่ซ้ำกันแน่นอนใครสนใจทักมาได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับ EP นี้ขอลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ